มาอีกแล้วนะครับ KIA Carnival ครับ วาง เค ยี่สิบสี่ ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับผม เดี๋ยวรอวายสายเสร็จก่อนครับผม แล้วรอติดตามตอนต่อไปครับ ว่าเป็นไงครับผม นะครับ KIA Carnival สวยครับผม วาง เค ยี่สิบสี่ แล้วสวยครับผม เดี๋ยวเราลองมาลองดูตอนต่อไปครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ นี่นะครับ KIA Carnival วางเครื่อง เค ยี่สิบสี่ ครับผม ทุกอย่างขึ้นครบครับ มี OBD ครับ เสียบเครื่องสแกนได้ครับ เช็คโค้ดได้ครับ หน้าปัด โอเคครับ เรือนไมล์สวยครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันครับ ติดต่อช่างติ่งเลยครับผม KIA Carnival วางเครื่อง เค ยี่สิบสี่ นี่นะครับ เนียนๆครับผม ดูภาพไกลๆครับ ก็สวยนะครับผม กับเสร็จ ไปเรียบร้อยกับงานวายสาย นะครับผม ก็เดินเนียนดีครับ ทุกอย่างขึ้นครบ มีเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำของเดิม ทุกอย่าง ล้อแล้วทำงาน โอเคครับผม แล้วก็ฝากเพจรวมช่าง obd ด้วยนะครับ สนใจเครื่องสแกนหรือว่าไดแกรมไวริ่งรุ่นไหนไม่มีก็ทักกันมาได้นะครับ